ดีนะไม่โอ้ยรู้อย่างนี้เอายอนแท้งแม่งก็จบแล้ว
นั่นแทง
เนี่ยนะมาด้าสายดาปักเหรอ เฮ้ยเอาไปไกลๆอี
อี เออ
ตาย เดี๋ยวนะแกไปโดนอะไรมาศูนย์สามวะนะ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่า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 ไว้รุ่นไว้รุ่นอย่าใจเย็น
อ่า บาจัน
พี่เบา
ว้าวใส่กูรับไม่ได้ต้องตายซะ
ออฟเลนทิ้งขี้ ผมทิ้งขี้มาให้แล้วสารต่อด้วย
อืมไม่สาร
มึงอย่าปาขี้ใส่ชาวบ้านเขาอย่างนั้นดิวะ
ปะ หาหาขี้มาให้แล้ว
อุ้ย
สารต่อด้วย
และเลนบนใครซวยจังหวะนี้
เออ
เดี๋ยวนะกบ carry เหรอไอ้เหี้ยกบ carry เดี๋ยว กูจะเหี้ยคอนเทนต์อะไรเอาเนี่ยกบ carry กูตายไปเฮ้ยเหี้ยแม่งรถชนไอ้โห
มันว่าใส่
<laughs>
Both hate and love are weapons in my arsenal.
แม่งเอ้ยจราจรไม่มีคุณภาพ
เอ๊ะ
แครี่โยน แคแครี่ของมึงวะกบวะเฮียกบจริงด้วยสัส
แต่ง
โอเค
มาแล้วตบ
Live in the sun,
เฮีย
die in the shadows. Kill.
ความลับห้องกอกอ
ความลับห้องกรอ
บอกแล้วห้องกอ ก่อนนะห้องกอ
กรอฟัน
อีกที่
กรออะไร ไม่ใช่ไปพิมพ์ว่ากอริลล่ากลับมาได้ไอ้เหี้ย
กอริลลา
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นเราคุยกันได้
ไอ้เหี้ยตายไหม เลยล่าเป็นอะไรวะ ป้าบนั่นไงตายห้องกอง
My burden is my strength.
กอฟัน
ใจเย็นเราคุยกันได้ไอ้มวยเอ้ยมวยเราคุย
เฮ้ยเดี๋ยวเรา ทำอะไรป้อมกูทำอะไรป้อมกูชิบหายละเอ้า
กรอฟัน
ใจเย็นมวย
โอ้ย คือแต่บ้าไอ้เหี้ยมันวันพันต่อก็เลย กอไก่
I don't know much,
ไปดีกา
but I know how to kill.
โอ้โดนด้วย
ให้มันแจกบิโลของไปแปดตัวว่าไอ้เหี้ยโอ้
ฉันไม่รู้ฉันไม่ฉันไม่รู้ฉันโดนเอ่อแยแย้ทะเลทรายกระทืบ
กูไปละ
เอ้ยจะอ้วก
โอ้ยดูดู โอ้ยดูดูดูโอ้ย
My burden is my strength.
ป้อมดู มันเอาดูดูมันทำดูมันทำ
โอ้ไปใครกี่แย่วะเนี่ย
คา คาป้อมคาป้อมเลยอะ คิดดู
ไถโหดป้าบเอาเหี้ยตาย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
แม่งแม่งสารแม่งสารหาหักใส่คอเลย
อาจจะตายได้นะมึง
จะสู้จะสู้เทพเจ้าตีนดาวเหนื่อยงั้นหรือ
แม่ง
เกือบดาวเหนือไอ้เหี้ยเกือบดาวเทียม
<laughs> บัจจันมีสตัน
อย่ามาใกล้กู
แปะอุ้ย เออตาย
อ้าวเหี้ยบิโลตาย
Weapons in my arsenal.
อุ้ยเหี้ย
หายไปเลย
โอ้โหมัดไอ้เหี้ยเตะเดียว
เทพเจ้าตี
ต้อง
ทีเดียว
ดาวเหนือ
ติง ต้องติงปะทะพทักโลกพิทักษ์โลก
แย่ไม่โดน
อุ้ยแยะ
เฮ้ยมันมาเอา เอาแย่แปะ
มันมาแล้ว
เตะ
เอาเหี้ยหาย
Family.
อุ้ย เตะอุ้ยครึ่งหลอด <laughs> จะตาย
ไอ้นี่ก็อยู่กูไปไกลกู
และรอสิ่งมีชีวิตที่เป็น ปลาบูคางดำ ตาย
ไอเด็กพูด
กี่วิวะ
หน้าเมียปลาบูกูเหี้ยมึงโอ้ยฉลามแต่งกู
กี่วิวะ
Weapons in my arsenal.
แต่ลาแต่ง
คี คีคีสี่พันหนึ่งไอ้
เอาปีมาหายเลยมัน
เตะทีเดียวแม่งเกือบตาย
ส้นตีนเปื้อนขี้เลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
I don't know much, but I know how to kill.
มันขี่แย้ไปแล้ว
ยิงโดนใครวะ
น่ะตรงกลางอะ
เชี่ยคีสิบห้า
ไม่มีใครรู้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 ไม่ฝั่งไหนไม่รู้คิดว่าไม่รู้ฝั่งไหนไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รักษาฉันโอ้
Live in the sun
ย
or die in the shadows.
ไม่มีใครรู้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 
กำลังทำธุรกิจกำลังทำธุรกิจ
หมันไล่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไอ้เหี้ยชิบหายกู
ชนะไอ้เหี้ย ไม่ชนะ ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไป
มาเดี๋ยว ไปไปไป
My burden is my strength.
ไปคนไทย
สเปล เตะ
แย่
<laughs>
เกมเด็ดไอ้เหี้ย แม่งมันมีฉลามแทะบ้านไอ้เหี้ย
เกมพลิก มัน